มองเห็นก้อนหิน ก็นึกถึงคำว่าหินหนักกับหูหนัก มีแมวด้วย แอบมองเรา หินหนักกับหูหนัก หินหนักลมพัดมา ไม่ปลิวฉันใด คนที่หูหนักแน่น จิตใจก็ย่อมไม่ปลิวไปกับเสียงติฉินนินทา หรือว่าเสียงชื่นชมจนใจเหลืองหลง ยังแอบดูเราอยู่นะ ท่านทั้งหลาย เมื่อมองเห็นหิน ก็ทำให้นึกถึงว่า คนที่หูหนักแน่น หมายถึงคนที่ใจหนักแน่น เวลาได้ยินเสียงอะไรก็ตามทีจะชื่นชม จิตก็ตั้งมั่นนิ่งมั่นคงไม่เหลืองหลงไป เสียงติฉินนินทา ก็ ไม่ทำให้ใจเหลืองหลงไป ไม่ทำให้ใจห่อเหี่ยวหดหู่ท้อแท้ เศร้าซึม หินหนักลมพัดมาไม่ปลิวฉันใด หูที่หนักแน่นแล้ว ก็ย่อมที่จะมั่นคงมีจิตที่ซื่อตรงต่อธรรมชาติ เสียงชมเสียงด่าก็ธรรมดาธรรมดา ยังแอบดูเราอยู่นะ ไม่เห็นซะแล้ว หลับหรือเปล่าไม่รู้ สาธุ